อ้ายตายคู่โอ้โห น้องปักด้วยพี่โดนดีเช่นยิงสวน พี่ก็ฆ่าดีเช่นได้เหมือนกันโอ้โหโคตรเซ็งเลย เอ้า <laughs> จังหวะโคตรเยี่ยม
แต่ว่าโคตรซิทคอมเลย
<laughs> น้องยิง อุปกรณ์ต่อหน้าแต่มันเดินขาน้องไปดื้อ
ไม่กายกรรมแล้วกันทั้งนั้นนะ กายกรรมมาแล้ว
คอยล่วง
ทำไมผมจะไม่มีคอนเทนต์ให้พี่เลยค่ะ
<laughs> พี่อัดอยู่ขอแล้วหน่อยเถอะ
แม่งลวก เดี๋ยวตรงนี้ได้
I'm reloading.
เอาล่ะไม่มีทางเลือกละไปดีกว่า
ห้องน้ำอ่ะรีบไปเหอะ
มันเข้าได้เหรือ
น้องเขาได้แต่น้อง ติดไอ้นี่ขึ้นมาอีกทางหนึ่ง มันคนละระดับกันเนี่ย
Ready to breach. Breach.
แม่งเปลี่ยนมุมโคตรแย่โคตรแย่ เปลี่ยนมุมแบบ epic
อุ้ย
Down to one.
วาย ไม่ได้มันบังอ่ะ
จอทีวี
10 seconds.
จอคอม
One op 4 remaining.
เฮ้ยนิดเดียวอีกตัวเดียวอยู่ไหน
เฮ้ย
5 seconds.
อีกไซส์นึง
We have been eliminated.
พี่ฝั่งเขามีรถโรลเลอร์เลยนะพี่เชื่อสิ
รถโรลเลอร์ รถโรลเลอร์ คุณนนท์มีคนชื่อใช้ชื่อรถโรลเลอร์คุณนนท์
ใครวะ
เขาจะรถมันถนนโยนใส่เราแล้วพี่หัวเราแตกเลย
แล้ว เขาก็จะปรับประโยชน์
ไม่เอา
รถโรลเลอร์
มันคู่หูเขาไม่อยู่พี่ดีโอไม่อยู่
ดีโอไม่อยู่
มาคนเดียวเขา
มาแต่รถ
เสียงโคตรเท่เลยวะ
เสียง
ตรงนี้มา
ห้องสมุดห้องสมุด
ใช่ห้องสมุด
ห้องสองห้องสมุด
ตรงนี้มาตรงนี้มา on stair on stair on ping
อุ้ย
Op 4 last stop standing.
สวยเหลือข้างบนตกสถานี
นี่นะ ข้างบนตัวถึงท้ายเออ
เออ
Op 4 eliminated. Mission successful.
ข้างล่างนี่ สวยคุณนนท์
Op 4 last stop standing.
เอ้ยเอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนอยู่ชั้นสองชั้นสอง
โอเคผมกำลังอ้อมไปจัดการ
Laser gate is functional again.
อยู่ชั้นสองพี่ด้วย
นั่นแหละผมกำลัง อันนี้ไปอยู่
บนแฮท ไอ้ไม่แฮทข้างบนนี้
เออ มีครับมี
บนนี้บนนี้
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน ห้องน้ำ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 
โอ้โหตกใจหมดเลย
Op eliminated. Mission successful.
ดูมันโผล่มา jump scare นะคุณนนท์
ผมรักสกอร์ผมตานี้ยังเลย
003
กาดว่าแจ่มครับท่านผู้ชม
โอ้โหโคตรหลอนเมื่อกี้
Bomb location and defuse it.
ลูกซอง
มันเปิดรูนะด้วยนะเปิดรูใต้ดินน่ะแสดงว่ามันน่าจะ ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอ้าวติดอะไรวะเนี่ย
ทำไมต้องเป็นคำว่ามีดีมีร้าย
เพราะว่าคาเวล่ามันฉายาซุ่มแอบ
ลีเชียน
ไปเคลียร์ชั้นสองนะ
ไม่ใช่ดีเซียนนะมันต้องดีเซียน <laughs> พวกมันซีมีเซียนตำตีนเราอยู่
เนี่ยลีเซียนขู่แล้วนะไม่กลับยิงนะขู่แล้วนะ นี่มันจะกลับไปแล้ว มีคนโดนปาดแน่นอน
ไม่
เอา
โดนเคมอกูไปดีที่อ่ะโง่
ตัวยิงกูเลย
Giving you eyes on the hostiles.
อยู่นี่ อยู่ชั้นสอง
ใช่ชั้นสองอ่ะ มันจะลงมาไหมนะ ผมดักชั้นสองอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ตายครับผม
คาเวล่าอยู่ชั้นสองอีกตัวหนึ่ง เดเตอร์
ได้เลยได้เลย
Tagging the bad guys. Target sighted.
มาชั้นสองฝั่งไหนครับผม โอเค ใน site เรียบร้อย ผมเข้ามาแล้วใน
Op 4 last stop standing.
site อะ
เข้าไปแล้วตาย
Is active.
เออ
Protected.
ไว้
ทำไม interface เซิร์ฟเทปมันดูดีกว่าใน ตัวเกมหลักอะ interface มันอะ
You must recover the defuser.
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันพีคออกมา
โอ้โห
ไอ้มุมนี้เลยมุมที่ผมชอบไปเล่นใช่เหรอ
รันเอา กูถามจริง ถามจริง
Bomb has been located.
โอ้ ถามจริง
The defuser has been recovered.
เอกคือซอสตัวมัน
ข้างบน
เอกคือซอสตัวไม้
สวย
อ้าวเชียแล้วพี่
มีอีกไหม มีอีกไหม
Together เก็บเสียงหน่อยก็ดี เดี๋ยววิ่งเยอะ
ชั้นสองเหรอ
ผมเอง
มีแล้วใช่ไหมโรมอะ
อย่า
You have dropped the defuser.
วิ่งก็รู้ดีว่ากูอยู่
โอ้โห
Friendly, last operator standing.
ซ้ายมือไปห้องเล็กอะ ห้องซ้ายเลยอะซ้ายลึกเลยอะ
รอแบงค์
The defuser is now secured.
ใจเย็นรีโหลด เต้นเน็ตได้ไหม Together
ไม่ได้ติดลวด
ไป เอ้า แล้วถอยทำไม <laughs> ปาแฟดคนต้องยัดเลย
เอา
เออ ดีแล้ว
ลูกซอง
Friendlies have been
เฮ้ยนี่เสียง มันเข้าทางเนี้ยคุณนนท์ ด้านหลังอะ ห้องน้ำปะ
ไซบีมเข้าได้แล้วนี่หว่า ทุกอย่างมันพังหมดแล้ว
ไปชั้นบี
โอ๊ยอะไร
One Op 4 remaining.
สวย
เฮ้ยโอ้โหมันล่อด้วยการใช้ด็อกคีบีอ่ะนี่ด็อกคีบีนี่
10 seconds to go.
โอเค
ดักอยู่ดักอยู่ ไม่ทันไม่ทันเสียเวลาโดนยิงดักไปแล้วเนี่ย
5 seconds left. Bomb location secure. Are secure.
คือมันจะได้ skill ตามคลาสตัวเองหรือว่าจะเป็น skill ตามอาวุธที่เราใช้พี่
ตามอาวุธที่เราใช้ใช่ปะจำไม่ผิด
ไม่แน่ใจมายังไม่ได้ดูเลยแต่เห็น
จำได้
gameplay ไปนิดนึง
แต่จำได้ว่า
น่าเล่น
Be advised, Op 4 has located a bomb.
มันตามอาวุธที่เราใช้
ฮะ ฮะทำไมมีคนตาย นา นี้
tower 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 แถว tower
เอาไม่ได้เรียนฟอร์ทาวเวอร์เหรอ
เลนมันแต่เพื่อนเราดักตรง tower ไงอุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหอันตราย เอาไป ไม่โดนด้วยบ้าเอ้ย
ผมเคลียร์แล้ว defuser drop ด้วย
สวยสวย เฝ้า defuser ไว้น้อง
ตรงผมมาตรงนี้
เดี๋ยวพี่ปิดนี่ก่อน เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้มีไหมมีไหมตรงนั้นนะมีไหม
ผมไม่แน่ใจพี่
หมดละ เหมือนจะเข้ามาแล้วปะ
ยังนะยังแตกแตกแตกแค่พี่เถาแตก defuser ยังไม่มีใครเก็บครับ
มันไปทางไหนกันนะ
อยู่บนหลังคาฮะ
น่าหยุดมาแล้วตรงเนี้ย
ผมกำลังอ้อมไปอยู่
กระโดดเข้ามาแล้ว tower
โอเค tower
กำลังจะเข้ายังไม่โดดเข้า
อะไร
One OpFor remaining.
สวย
เนี่ยตัวสุดท้ายอยู่กับผม
ด็อกคีบีเรียบร้อย
tower ใช่ไหม
ใช่ tower
ถ้ายังไม่ย้ายน่าจะย้ายไปแล้ว
มันไปแล้วอะ
ถ้าไปแล้วก็
มันลง hatch ไปแล้วลง
PVP ไม่
hatch ไปแล้ว ไม่ใช่ลง hatch มันไม่มีใครมาเลยเนี่ย
มันเพิ่งเก็บ defuse ไปต่อหน้าผมเองเมื่อกี้
ได้ยินเสียงแถวนู้นไกล
15 seconds.
ตรงนี้ตรงผม
สวยครับ
เออสวย
4 eliminated. Mission
โทว่าใหญ่มี เกือบโดนแล้วผมเมื่อกี้ โอ้โหเข้า tower เล็ก
อ้าวเพื่อนโดน
ทิป แคสโซ่กระโดดออกมา
น้อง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  <laughs> เกือบไปแล้วน้องเกือบ
ผมรอดผมรอดผมรอด
Castle อยู่ตรงนี้ออนปิง
มันดีมันยิงน้องไม่โดนเลยแก
นอน ได้ เข้าไปก็ตายไม่เข้าก็ตายพี่
แฟดพี่แฟดเข้าเลย
เข้าไปเลยนี่กดแล้ว เข้าเลย
ผมแปะนั่นแล้ว
เมสโตเมสโต
อ้าว มันหนีไปแล้วเหรอ
หนีไปแล้ว มีเมสโตด้วยนะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตรงไหนตรงนู้นเหรอ ผมโชว์ความเฟี้ยวฟ้าวได้ไหม
ประตู
คุณนนท์ ขอฝากที่เหลือด้วย
ได้ป่าวะไม่ได้เฮีย
พังพังพังกล้องพังกล้องพังกล้องพัง
สวย
You located a bomb.
กด
โอ้ยตรงนี้นี่หว่า
โอเค
Op 4 last operator standing.
แพสโซ่อยู่ทางเชื่อมที่ผมตายคนนึง
ผมแพนตรงนี้ตรงนี้
แพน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 
แทนอะไรแทนอะไร
ล็อกให้หน่อย
ไอ้มุมอีกฝั่งนึงไปไม่ได้ติดที่นี่ผมติดไอ้แท็บผม
เฮ้ยเห็นละ
นี่ไงล่ะบอกให้ล็อกให้หน่อย
Down to one friendly.
ไปเลย Together ข้างหลัง10 วิ ไปทางซ้าย เออสวย
15 seconds remaining.
ขวา
อ่า
เออ
ไอ้ที่นี่มันแสบว่ะมัน
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
แอบมันแอบทุกจุดอะ
มันแสบมากเลยอ่ะ โอ้โห มันแสบมาก มีบนมี
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
อ้าวทำไมผมเกิดตรงเนี้ย
พี่เลือกกดตรงนั้นอ่ะ
อ้าวโคตรสวย
เราเลือกเกิดไม่ได้เว้ย นี่
เฮ้ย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 กดตามเลยตอนนี้ไม่ทัน
เฮ้ย
มีอ่ะมีคนลมมีคนเล่นแล้วอ่ะ ต้องตามไปแล้ว มันไม่ได้ว่ะ
เอา
อ้าว
มีไหมตรงนี้
อะไรจะมาทำอะไรเพื่อนเราแล้วหรือ
ตัวสุดท้าย
You have located a bomb.
โอ้ย แม่งเพียบเลยอ่ะชั้นบนเพียบเลยอ่ะบอกเลย ชั้นบนแม่งเพียบ
Op 4 eliminated.
บักตายบักตายบักตาย
สวย มาตรงนี้
เสลดตาย
โอ้โห อยู่นี่เหรอวะ หรือว่าอยู่ในห้องน้ำ ชั้นสองนะ
โอเคผมรอถ้าเผื่อมันลงแฮกมา ลงหมดแล้ว
แหละเพื่อนเห็นละ เพื่อน What กูถามจริง
Op 4 last stop standing.
สวย
มีอีกปะ
ข้างหน้า
ใน site ใน site ฮะใน site
ใน site Together รีบมาเลย site A site A มันไม่ wallbang ว่ะ
Op 4.
ทุก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมอ๋อติ๊กไม่ทัน มันอยู่ข้างบนนะคุณนนท์ ติ๊กทันปะตรง เนี่ยไฟฟ้าอยู่ตรงเนี้ยไฟฟ้าอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้มันต้องมีคนยิงเปิดเว้ยอย่างแอดอะยิงพื้นปุ๊บ
คุณนนท์ปิ๊กตรงที่ผมปิ๊ก
Together
เนี่ย
เอาแฟดหรือว่าเอาไอ้นั่นมา
แฟด
โอเคกูต้องไปทำเกมเองละ
ติ๊กเข้ามาได้ใช่ไหมผมจะได้ไปยิงไอ้นี่ให้คุณนนท์
เข้ามาได้เอ้ย โอเคใครอีกตาย
เดี๋ยว ตอนนี้ผมขอหาไอ้นี่ก่อน
ยังมีลมน่าจะมีลมอีกอะแน่ๆ
โอเคยิงใครอีกแล้วยิงใครอีกแล้ว
อยู่แล้วใช่ไหม
ใครอีกตายใครอีกตายใครอีกตายแล้ว
เดี๋ยวพี่เปิดแฮท
โอ้ยคุณนนท์โดนปาดแล้วคุณนนท์เวลาแม่งไม่เห็น ลืมดู สุด
Bomb has been located.
โอ้โหเมื่อกี้จะตายแล้วอ่ะไอ้นั่นเจ็บมาก
โอเคเวลาตายสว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 ย
ไอ้เขาเรียกอะไรมอสซี่เจ็บมากโอ้มอสซี่ขึ้นมาตัด
โอ้โหซิเข้ามาตัด
โอ้นึกว่ายังอยู่ข้างล่างอยู่
Op 4 last stop standing.
โอเคเหลือไปโซ
ตายมา มาสโตอยู่อีก site นึง
The defuser has been recovered.
ถ้าผมเห็นจากตำแหน่งไว้ผิดนะ
แพนได้ไหมแพนได้ไหม
อยู่ไอแพนอยู่คนหนึ่ง น่าจะอยู่ห้องเล็กอะห้องเล็กอะนั่นแหละห้องนั้นอะ
โอเค
ยิงเอายิงทะลุยิงทะลุ
เอ้ย
เออสวยคุณนนท์
Op 4 eliminated.
ทำเกมเองหมดที
โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นตาสุดท้ายที่เข้ม
อังปีเนี้ย
<laughs> ตึงปีเงี้ย MVP จ้าเล่น ตานี้พี่เล่นเหนือมนุษย์เกิน